เฉินอวีเฟยมองไปที่ผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่เดินเข้ามาอีกครั้งด้วยความคาดหวังและคิดว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือสิ่งแรกที่ผู้จัดการฝ่ายบุคคลพูดเมื่อเขานั่งลงคือฉันขอโทษนายเฉินตอนนี้กลุ่มเชื่อว่าคุณไม่เพียงแต่กระทำความประมาทลินอเลอร์อย่างร้ายแรงในการทำงานของคุณแต่ยังมีปัญหาใหญ่เกี่ยวกับจริยธรรมส่วนบุคคลและจริยธรรมทางธุรกิจและตามความตั้งใจของกลุ่มคุณต้องยกเลิกสัญญาแรงงานทันทีเฉินหยูเฟยไม่ได้คาดหวังว่าเมื่อเขาพูดความจริงที่ซ่อนอยู่เขาไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการแก้ปัญหาความประมาทลินอเลอร์อย่างร้ายแรงแต่ยังเพิ่มปัญหาจรรยาบรรณวิชาชีพอีกอย่างหนึ่งเขาทำได้เพียงกัดกระสุนและพูดกับผู้จัดการฝ่ายบุคคลผู้จัดการทรงดงพูดอะไร ท้ายที่สุดเธอและนายคนที่ห้าคุ้นเคยกันและฉันก็ถือว่าทุกคนเป็นคนรู้จักในเรื่องนี้ ไม่จำเป็นต้องพูดคุณเฉินผู้จัดการฝ่ายบุคคลพูดอย่างเย็นชาเรื่องนี้ถูกปิดไม่มีที่ว่างสำหรับการเจรจาการแจ้งเลิกจ้างฉันได้นำมันกลับมาคุณไม่จำเป็นต้องลงนามที่ปรึกษากฎหมายของเราอยู่ที่นี่เพื่อเป็นพยานตราบใดที่สิ่งนี้ถูกส่งมอบให้คุณเราได้ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ที่จะต้องแจ้งให้ทราบและโปรดส่งมอบงานโดยเร็วที่สุด เฉินหยูเฟยหมดหวังในใจร้องไห้และขอร้องผู้จัดการเพราะเห็นแก่การทำงานหนักของฉันเพื่อจิคิงแตงเป็นเวลาหลายปีแม้ว่าคุณจะไม่ให้โอกาสฉันในการปฏิรูปตัวเองอย่างน้อยก็ให้ค่าตอบแทน เอ็น บวกหนึ่งแก่ฉันใช่ไหม ผู้จัดการฝ่ายบุคคลพูดเบาๆฉันขอโทษไม่มีค่าชดเชยสำหรับการถูกไล่ออกเนื่องจากความประมาทลินอเลอร์อย่างร้ายแรงฉันได้บอกคุณไปแล้วคำถามนี้เมื่อคุณไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดคุณสามารถไปที่อนุญาโตตุลาการหรือฟ้องร้องกระบวนการฟ้องร้องนั้นง่ายมากคุณสามารถหาสำนักงานกฎหมายเพื่อช่วยในกระบวนการดำเนินคดีและฝ่ายกฎหมายของกลุ่มของเราจะตอบสนองต่อการฟ้องร้องอย่างแข็งขันเฉินยู่เฟยรู้ดีในใจว่าเขาจะไม่ชนะคดีแม้แต่คดีเดียวอย่างแน่นอนหากเขาต่อสู้คดีหนึ่งหมื่นคดีในสถานการณ์นี้และการฟ้องร้องไม่เพียงแต่ทำให้เขาเสียเวลาแต่ยังต้องจ่ายค่าทนายความที่สูงด้วยและกำไรก็มีมากกว่าความสูญเสีย และเมื่อเห็นว่าผู้จัดการฝ่ายบุคคลเด็ดเดี่ยวมากเขาก็ไม่มีความสุขมากเช่นกันดังนั้นเขาจึงได้แต่กัดฟันและพูดว่าเนื่องจากกลุ่มและซ่งดงไม่รู้จักความสัมพันธ์ระหว่างฮงวูเย่และพวกเขาไม่รู้จักความโปรดปรานที่ฉันทำเพื่อกลุ่มดังนั้นอย่าโทษฉันที่เผยแพร่เรื่องนี้ว่าจางเอ๋อเหมาทำร้ายฉันและตกงานและฉันต้องปล่อยให้เขาถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ผู้จัดการฝ่ายบุคคลไม่สนใจภัยคุกคามของเขาเลยและพูดอย่างเฉยเมยนี่คือเสรีภาพของคุณและกลุ่มจะไม่เข้าไปยุ่งแต่อย่างใดตกลง เฉินอวีเฟยกัดฟันและพูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะสลัดเรื่องนี้ออกและให้สีแก่จางเอ๋อเหมาเล็กน้อย ผู้จัดการฝ่ายบุคคลพยักหน้าและพูดว่าโอเคนายเฉินถ้าคุณไม่มีอะไรอื่นโปรดช่วยฉันโทรหาพนักงานที่เหลือกลุ่มพร้อมที่จะยุติการดำเนินงานของจิคิงแตงชั่วคราวและยกเลิกสัญญาแรงงานกับพวกเขาอะไรนะดวงตาของเชนยูเฟเบิกกว้างทุกคนต้องการกำจัดมัน นี่มันโหดเหี้ยมเกินไปใช่ไหมผู้จัดการฝ่ายบุคคลยิ้มไม่เกี่ยวว่าโหดเหี้ยมหรือไม่แต่เป็นเพียงการตัดสินใจของกลุ่มและการปรับธุรกิจของหลายองค์กรก็เป็นเช่นนี้ซึ่งเหมือนกับตรรกะการรักษามะเร็งระยะแรกและครั้งแรกที่พบว่าเซลล์มะเร็งก่อตัวเป็นรอยโรคจะต้องเอาออกโดยเร็วที่สุดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆและตราบใดที่ถูกตัดให้ทันเวลาก็สามารถรักษาให้หายขาดได้เฉินยู่เฟยไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะอธิบายตัวเองว่าเป็นเซลล์มะเร็งและเขาก็โกรธคิดว่าเขาจะตกงานอยู่ดี แต่เมื่อคิดดูอีกครั้งอีกฝ่ายเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของกลุ่มซ่งและเขาก็ตามมาด้วยเรื่องกฎหมายของกลุ่มถ้าเขาย้ายเขาอีกฝ่ายจะส่งเขาเข้ามาอย่างแน่นอนเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาทำได้แค่กัดฟันและอดทนคิดกับตัวเองเขาจะโพสต์กลุ่มเพื่อนโดยตรงในอีกสักครู่และเปิดเผยว่าแช่งจางเออเมา สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือในขณะนี้จางเออเมามาที่ประตูของเจิ้นบาออกกวนของโจเลียงยุนเพียงลำพัง ในเวลานี้เจิ้นบาออกกวนเต็มไปด้วยผู้คนและมีผู้คนหลั่งไหลมาสักการะท่าเรือและแสวงหาบัตรประจำตัวไม่รู้จบจางเออเมาลังเลที่ประตูครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็ยอมจำนนและเดินเข้าไปเนื่องจากหลายคนรู้จักจางเออเมาและรู้ว่าเขาไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเป็นอีกต่อไปดังนั้นทันทีที่เธอเข้าไปในร้านหลายคนรอบตัวเธอจึงเรียกเขาว่าพี่เออเมาโดยไม่รู้ตัวและทัศนคติของเขาก็ให้ความเคารพมากกว่าคนอื่นๆจางเออเมารู้สึกเขินอายเล็กน้อยและในขณะนี้เท่านั้นที่เขาตระหนักว่าเขาได้ทำการกระทำตามอำเภอใจแบบนี้และเขาเสียใจกับสถานะที่อาจารย์เย่และฮงวาเย่มอบให้เขาเมื่อเขาเห็นโจเหลียงหยุนเขาก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยความละอายใจอย่างยิ่งเมื่อโจเลียงยุนเห็นเขามาเขาคิดว่าเขาส่งคนไปขออะไรบางอย่างไม่มีประโยชน์ดังนั้นเขาจึงมาที่เกิดเหตุด้วยตนเองดังนั้นเขาจึงถามเขาอย่างระมัดระวังเออเมาทำไมคุณถึงมาหาฉันทันใดนั้นจางเออเมาคุกเข่าข้างหนึ่งและพูดด้วยใบหน้าที่ละอายใจผู้จัดการโจหัวหน้าโจฉันจางเออเมาทนคุณไม่ได้ โจเลียงยุนอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วโดยคิดว่าจางเออเมากำลังเล่นกลใหม่ๆดังนั้นเขาจึงแสร้งทำเป็นงวยและถามว่าเราสองคนเป็นแค่เพื่อนพยักหน้าและเราไม่เคยมีผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันฉันคิดอะไรไม่ออกจริงๆเกี่ยวกับคุณที่ทนฉันไม่ไหว คนรอบข้างก็โง่เช่นกันแม้ว่าสถานะทางสังคมในปัจจุบันของจางเออเมาจะไม่สูงมากนักแต่เมื่อเทียบกับคนรู้จักเก่าส่วนใหญ่ในถนนโบราณมันยังคงแข็งแกร่งกว่ามากทำไมจู่ๆเขาก็มาคุกเข่าลงเพื่อขอโทษโจเลียงยุน บางคนที่อยากรู้อยากเห็นและซุบซิบมากขึ้นก็เริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและถ่ายวิดีโออย่างเงียบๆในขณะนี้จางเออเมาหายใจเข้าลึกๆและพูดอย่างเขินอายบอสโจพระพุทธรูปสำริดที่คุณได้รับก่อนหน้านี้เป็นสำนักที่ฉันแอบทำให้คุณกับรองประธานเซี่ยวแห่งสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมและเชนยูเฟแห่งจิคิงแตงสิ่งนั้นถูกซื้อโดยเราจากคุณเฉิงซึ่งมีชื่อเสียงมากในอุตสาหกรรมในราคา เก้า หมื่นแปดพัน หยวนคุณเฉิงไม่รู้ว่ามันเป็นของจากราชวงศ์ซ่งเหนือและเราไม่เห็นมันในอนาคตฉันไม่สามารถปะปนกันในถนนโบราณได้แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะกลายเป็นสถานการณ์ปัจจุบันที่เอาชนะตัวเองได้และโปรดอย่าจำคนร้ายอย่าเห็นคนเน่าอย่างฉัน ขณะพูดเขาหยิบกระดาษที่เต็มไปด้วยคำพูดออกจากแขนของเขาในเวลาเดียวกันยื่นให้โจเหลียงหยุนและพูดด้วยความเคารพนี่คือจดหมายขอโทษที่เขียนด้วยลายมือของฉันโปรดยอมรับมัน ฉันจะส่งจดหมายฉบับนี้ไปยังแวดวงเพื่อนและขอโทษคุณต่อสาธารณชน ผู้พบเห็นต่างตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดว่าเบื้องหลังการรั่วไหลครั้งใหญ่ของโจเลียงยุนมีความลับเบื้องหลังที่ไม่น่าเชื่อเช่นนี้ โจเหลียงหยุนยังตกตะลึงกับคำอ้อนวอนแบบ door to door ของจางเออเมาในตอนแรกเขาสงสัยว่าจางเออเมากำลังเล่นกลเพื่อจับและตามใจแต่เมื่อเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็บอกพ่อตาของเย่เชนโดยตรงในที่สาธารณะซึ่งน่าสนใจเล็กน้อยความสามารถของเย่เชนในจินลิ่งโจเลียงยุนไม่สงสัยเลยฮง ดับเบิลยู ได้กลายเป็นคนสนิทที่ภักดีของเย่เชนไปแล้วและตอนนี้จางเออเมาเป็นเจ้านายของฝ่ายฮง ดับเบิลยู มีเหตุผลว่าจางเออเมาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาใจเซี่ยวฉางกุลพ่อตาของเย่เชนเท่านั้นและจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะเปิดเผยเซี่ยวฉางกุลในที่สาธารณะและละเลงชื่อเสียงของเซี่ยวฉางกุลและเขากล้าที่จะทำสิ่งนี้ตอนนี้ต้องมีเหตุผลเดียวเท่านั้นนี่ต้องเป็นคำขอของเย่เฉินเมื่อนึกถึงสิ่งนี้โจเลียงยุนก็เข้าใจทันทีว่าดูเหมือนว่าเย่เชนจะรู้เรื่องทั้งหมดแล้วและมุ่งมั่นที่จะสอนบทเรียนจางเออเมา เชนยูเฟและเซี่ยวฉางกุลพ่อตาของเขา ดังนั้นเขาจึงยิ้มและพูดกับจางเออเมาถ้าเป็นเพียงเรื่องนี้คุณไม่ต้องขอโทษฉันฉันอยากจะขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจเพราะตอนนี้ธุรกิจของถนนโบราณไม่ดีแอละมันยากที่จะหาการเริ่มต้นที่ดีเช่นนี้ Directory บันทึกบุ๊ก ใบหน้าของจางเออเมาร้อนแรงอยู่ครู่หนึ่งแต่เมื่อเห็นว่าโจเลียงยุนไม่เต็มใจที่จะไล่ตามเขาก็โล่งใจเช่นกันและพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งศาสนาบอสโจไม่ต้องกังวลใน อนาคตฉันจางเออเมาจะไม่มารบกวนธุรกิจของคุณอีกนับประสาอะไรที่ทำให้คุณสะดุดในที่ลับในอนาคตถ้าคุณมีประโยชน์ใดๆสำหรับจางเออเมาของฉันฉันจางเออเมาจะไม่หลบเลี่ยงเลย ขณะที่เขาพูดเขารีบพูดว่านอกจากนี้โปรดวางใจได้ว่าเงินสามแสนหยวนที่ฉ้อโกงจากคุณจะถูกส่งคืนให้คุณเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนและโปรดมีจำนวนมากอย่าถือว่าเรารับผิดชอบ โจเหลียงหยุนยื่นมือออกไปช่วยเขาและพูดว่าถ้าคุณพูดถึงเรื่องนี้คุณเป็นเพื่อนกันและคุณสามารถมาที่ร้านบ่อยๆเพื่อนั่งในอนาคตจางเออเมาไม่มีใบหน้าที่จะมาจริงๆดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงกัดกระสุนและพูดว่ามันต้องเป็น บอสโจคุณยังมีแขกมากมายที่นี่ฉันจะไม่รำคาญ พูดจบก็รีบบอกลาแล้วจากไปทันทีที่เขาจากไปเจิ้นบาออกวนก็ระเบิดไม่มีใครคิดว่าจางเออเมาผู้ฉลาดถึงกระดูกจะทำเรื่องโง่ๆเช่นนี้บางคนที่มีการทำความดีได้โพสต์วิดีโอลงในแวดวงเพื่อนของพวกเขาแล้วและจางเออเมาเองก็โพสต์รูปภาพและข้อความในจดหมายขอโทษของเขาไปยังแวดวงเพื่อนทันทีหลังจากที่เขาออกจากเจิ้นบาออกวนและยังวางกลุ่มเพื่อนนี้ไว้ที่ด้านบนสุด จดหมายขอโทษเขียนรายละเอียดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดรวมถึงเชนยูเฟขอความช่วยเหลือจากเขาก่อนโดยแจ้งข่าวการกลับมาของโจเลียงยุนและความคิดริเริ่มของเขาที่จะติดต่อเซี่ยวฉางกุลเพื่อช่วยให้เซี่ยวฉางกุลก้าวไปข้างหน้าจากนั้นจึงออกแบบกระบวนการทั้งหมดขององค์การหลอกลวงอย่างชอบธรรม เขารู้ว่านี่เป็นโอกาสที่เย่เฉินมอบให้เขาเพื่อช่วยตัวเองดังนั้นเขาจึงไม่กล้าซ่อนและลดราคาทันทีที่กลุ่มเพื่อนนี้ออกมาถนนโบราณทั้งหมดก็ระเบิดอย่างสมบูรณ์เกือบทุกคนในร้านกำลังคุยกันถึงกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ใครจะคิดว่าการรั่วไหลที่โจเลียงยุนหยิบขึ้นมาเมื่อเขาโชคดีครั้งใหญ่กลายเป็นสำนักที่คนอื่นทำงานหนักเพื่อทำเพื่อเขาเชนยูเฟซึ่งถูกจิคิงแตงกวาดออกจากบ้านกำลังแก้ไขวงกลมเพื่อนที่ประตูของจิคิงแตงในขณะนี้พร้อมที่จะสาดน้ำสกปรกทั้งหมดบนร่างกายของจางเออเมาในแวดวงเพื่อนเพื่อบรรเทาความเกลียดชังในใจของเขาแต่ในที่สุดเมื่อเขาเขียนเรียงความเล็กๆเสร็จและกำลังจะคลิกเพื่อเผยแพร่คนรู้จักเห็นเขาและพูดว่าผู้จัดการเฉินคุณยังไม่ได้อ่านแวดวงเพื่อนของจางเออเมาสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือไม่คุณร่วมมือกันเพื่อมอบของขวัญยี่สิบล้านชิ้นนั้นให้กับซูเลียงยูจริงหรือเฉินอยู่เฟยตกตะลึงและถามโดยไม่รู้ตัวว่าเพื่อนกลุ่มไหน คุณหมายความว่าอย่างไรชายคนนั้นพูดว่าจางเออเมาอยู่ในแวดวงเพื่อนคุณสามารถดูได้ เฉินอวีเฟยรีบเลิกแก้ไข refresh แวดวงเพื่อนและทันใดนั้นก็เห็นจดหมายขอโทษของจางเอ๋อเหมา เมื่อคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเขาเกือบจะอาเจียนเป็นเลือดสามลิตรด้วยความโกรธและโพล่งคำสาปออกมาระเบิดรถบรรทุก จางเออเมาไอ้คุณตายไปด้วยกันและนำหน้าเล่าจื้อไปหนึ่งก้าว โคตรเดรัจฉาน และกลุ่มเพื่อนนี้ยังทำให้เซี่ยวฉางกุลมีชื่อเสียงในวงการของเก่าสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมก็อยู่ในแวดวงโบราณเช่นกันและเสี่ยวฉางคุนก็ต้องเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวแบบนี้ซึ่งทำให้ทั้งวงการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดและวงกลมโบราณตกตะลึงและภายในไม่กี่นาทีข่าวก็มาถึงประธานาธิบดีเปยอและประธานเปยอก็กระวนกระวายที่จะกระโดดไปมาในสำนักงาน ประธานเปก็ต้องการผูกมัดกับเซี่ยวฉางกุลดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีให้กับเซี่ยวฉางกุลหลังจากที่เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเดิมทีเขาคิดว่าทุกอย่างเป็นที่แน่นอนแต่เขาคงคิดว่าเซี่ยวฉางกุลจะสมรู้ร่วมคิดกับคนอื่นๆเพื่อตั้งค่าการฉ้อโกงของเก่าและสิ่งที่ระยำที่สุดคือเดิมทีมันเป็นการฉ้อโกง แต่ในที่สุดพวกเขาก็เล่นเป็นสำนักส่งมอบความมั่งคั่งเดิมทีหลายคนในที่ประชุมได้ประท้วงอย่างรุนแรงต่อเซี่ยวฉางกุลรองประธานบริหารที่เป็นมังสวิรัติและไม่เลือกปฏิบัติโดยเฉพาะรองประธานที่ถูกเซี่ยวฉางกุลกดดันซึ่งไม่พอใจยิ่งกว่าแต่ละคนปรารถนาตำแหน่งรองประธานบริหารและพวกเขาทั้งหมดบ่นเกี่ยวกับเซี่ยวฉางกุลรองประธานบริหารที่มีระดับที่แย่มากไม่มีโอกาสที่เหมาะสมที่จะโค่นเขาลงมาก่อนดังนั้นรองประธานาธิบดีหลายคนจึงรีบไปที่สำนักงานของประธานาธิบดีเปพร้อมกับสมาชิกและขอให้ประธานาธิบดีเปขับไล่เซี่ยวฉางกุลออกจากสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรม คนหนึ่งกล่าวว่าประธานเปเซี่ยวฉางกุลกำลังทำผิดกฎหมายและก่ออาชญากรรม หากเรื่องนี้ถูกสอบสวนเขาจะติดคุกรองประธานบริหารของสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมราชวงศ์ถังถูกจำคุกในข้อหาฉ้อโกงใบหน้าของสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมของเราจะไปที่ไหนอีกคนพูดแทรกขึ้นมาว่า นั่นแหละประธานเปยอแกะดำแบบนี้ไม่สามารถอยู่ในสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพของเราต่อไปได้ เขาต้องถูกไล่ออกทันทีนอกจากนี้ยังมีมนุษยธรรมฉันพูดมานานแล้วว่านามสกุลของเขาคือเสี่ยวผู้ชายคนนี้ไม่เข้าใจเรื่องไร้สาระเขาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างในการเป็นรองประธานบริหาร ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่เพียงแต่ไม่เข้าใจเรื่องไร้สาระแต่ยังมีปัญหาร้ายแรงเกี่ยวกับศีลธรรมอีกด้วย เราควรขับไล่เขาโดยเร็วที่สุดแล้วออกแถลงการสู่โลกภายนอกทั้งหมดนี้เป็นพฤติกรรมส่วนตัวของเขาและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมาคมของเรา หากเราไม่ดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดโลกภายนอกจะพูดได้อย่างแน่นอนว่าสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพของเราไม่ได้แยกความแตกต่างระหว่างถูกและผิดและกักขังผู้ฉ้อโกง ในเวลานั้นสมาคมทั้งหมดจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา ประธานเปไม่กล้าที่จะเห็นด้วยหรือปฏิเสธดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพูดกับคนที่มาที่ประตูทุกคนอย่าใจร้อนตอนนี้เรื่องนี้เป็นเพียงคำพูดของจางเออเมาเราไม่มีหลักฐานเพียงพอและเราไม่สามารถจัดการกับรองประธานาธิบดีเซี่ยวได้โดยตรงดังนั้นโปรดรอสักครู่และรอให้ฉันตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนตัดสินใจ ทุกคนยังคงต้องการประท้วงแต่ประธานเปหยิบกุญแจรถขึ้นมาและพูดว่าเรื่องนี้เป็นไปตามที่ฉันพูดไม่ต้องกังวลปล่อยให้กระสุนบินสักพัก หลังจากพูดจบเขาก็รีบออกจากสมาคมและขึ้นรถสิ่งแรกที่เขาทำคือโทรหาเสี่ยวฉางคุนแต่ข้อความแจ้งทางโทรศัพท์คืออีกฝ่ายไม่สามารถเชื่อมต่อได้ในขณะนี้และคนที่มายังอยู่บนเครื่องบินประธานเปกังวลและโกรธและส่งข้อความเสียงถึงเซี่ยวฉางกุลบนวีแชททันทีชางคุงคุณสับสน เมื่อเห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับฉันที่จะก้าวไปข้างหน้าและคุณทำตามคุณจะทำสิ่งดังกล่าวได้อย่างไร ตอนนี้ทุกคนขอให้ฉันให้คำแนะนำและขอให้ฉันขับไล่คุณออกจากสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและจิตรกรรมคุณควรทำอย่างไรกับฉัน เมื่อได้รับข่าวให้โทรกลับทันที